สวัสดีครับ พบกับช่อง โจ๊กไรเดอร์ อะไรดีครับเอาใหม่ดีกว่า สวัสดีครับพบกับช่องโจ๊กไรเดอร์ วันนี้จะมา <coughs> ติด ท่อนะครับท่อ ไอเสียท่อแต่ง <coughs> Honda CB 500F ครับ ปกติก็ท่อมากับรถเสียงก็ไม่ค่อยลั่นเท่าไหร่ เสียงไม่ค่อยเพราะ ก็เลยว่าจะติด เปลี่ยนซะหน่อยนะครับ นี่ครับ สิ่งที่เราสั่งก็มี2กล่อง อย่างแรกนะครับ slip on 2 นิ้วนะครับเฉพาะรุ่น CB 500 F นะครับ X ก็ใช้ได้นะครับ CBR 500 ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวก4สูบ ใช้ไม่ได้นะครับอันนั้นต้องเป็น2 นิ้วครึ่งนะครับ ในกล่องก็ หมดแล้วนะครับ มี สายรัดนะครับ ยึดท่อ กับที่พักเท้านะครับ มาแล้วครับ นี่ครับ แกะเลย ท่อ 18 นิ้วตัวผอมครับ ก็ของยี่ห้ออะไรก็รู้ๆกันอยู่ ครับ ก็งานก็ค่อนข้างสวยครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปติดตาม การติดตั้งได้เลยครับผม ครับ มาฟังเสียง ตอนท่อเดิมๆก่อนนะครับผม ว่าจะเป็นยังไง เปรียบเทียบ ครับ เป็นไงให้มาฟังเสียงท่อ มาทีหลัง ครับ ใส่สลิปออนเสร็จแล้วไปก็ ประกอบท่อ แล้วก็สายรัดท่อ ทีนี้เราก็ จัดทรงนะครับ ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเอาน็อตขันก็เสร็จเรียบร้อยขันตรงนี้แล้วก็ตรงนี้2ที่ แล้วก็ใส่สปริงตรงนี้ด้วยนะครับสปริงก็ให้มาก็ใส่ให้ครบ ไม่ให้ลมมันออก ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับผม รูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ หุ้มด้วยเคปลา ท่อก็ โอเค ตัวนี้ยาว 18 นิ้วนะครับ ตัวเล็กตัวผอม หลังจากเราติดตั้งท่อ แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วนี้เราก็จะมาลองฟังเสียงกันดูนะครับ อันนี้เป็นเครื่องเบาอยู่นะครับเครื่องมันเย็นอยู่ ตอนนี้ประมาณ 1,600 รอบ ดังกว่าท่อเก่าขึ้นมาประมาณสัก 20% นะครับไม่มาก เดี๋ยวมาลองบิดดูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทสเสียงกันอยู่ตรง ก็จะประมาณนี้นะครับ